อากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนนะขยับตัวทีก็ <Hey. S 1> ยิ่งร้อนยิ่งช่วงเร่งรีบ hey. ตายแล้วเหงือก็ยิ่งออกอดูทำอะไรก็เปียกพอหนอหนะักความมั่นใจหายหมดวิธีแก้ปัญหาก็จะออกมาสภาพนี้ oh. ชีวิตด,ดูเป็นผู้ประสบภัยสุดๆ บล็อกเหงื่อบล็อกกลิ่นมั่นใจตลอดวันด้วยแอคซิลด้วยนวัตกรรมดีสเวตฟิล์มโคต้ตแห้งเร็วไม่ถึงคราบยาวนานถึง15ชั่วโมงพร้อมเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเรียบเนียนเหงื่อไม่มีกลิ่นหายความมั่นใจคงปรีดทีนี้ก็สวยมั่นใจสวยสวยสวยบล็อกเหงื่อบล็อกลลอกลิ่นปกป้องทุกช่วงเวลาของคุณด้วยแอคซิล